เบิดฝนแล้วก็มีแต่แดด ยอดแคตัดแล้วกำลังแตก บักเขือต้นเดียวก็กินบ่ทันแหละ บ่ได้รดน้ำสองมื้อเหี่ยวเบิด ฝนบ่ตกสองมื้อก็เหี่ยวเบิดละโลดบักเขือ เอ้ย แดด สมาแดดโพดแดดโพแท้ อันนี้ก็ต้นผักอีตู่ สูงจนท่วมหัว หาหม้องปลูกบ่มี นี่ก็กินบ่ทันเป็นดอกเบิดละ งามอยู่เด้อ อันนี้ก็วอเตอร์เครส ผักสลัด ตะไคร้ก็หาหม้องปลูกบ่มี บ่มีที่ว่าง เอาลงกระถางก็อยู่ในร่มก็บ่งาม หน้าบ้านเขาเทกฐิน เอ้ย ตัดต้นกฐินเอารถมาถมเบิด ขุดกฐินมาปลูกใส่กระถางไว้สิรอดบ่รอด ปลูกกฐินใส่กระถาง นึกว่าสิบ่ฟื้น ดึงมาเทิงราก เหี่ยวเบิด กำลังซื่น สิได้กินอยู่มั้ง ปลูกใส่กระถางเอาติ เราบ่มีที่ ดอกแคนี่ก็เป็นดอกเรื่อยอยู่นี่ เป็นนิดนิดหน่อยๆ ตัดมันหลาย ทับทิมนี่ก็สุก เก็บไปกินหลายลูกละ แซ่บแซ่บทับทิม ทับทิมพะ ไอ้พันธุ์นี่แหม แซ่บ ลูกกำลังสิแก่ บักนาวก็ออกลูกหั้งบ่ดกดอก พอได้กิน มันบ่มีที่ปลูกเนาะ ปลูกใส่กระถาง ผักอีตู่นี่สิดึงถิ้มก็เสียดาย ต้นสูง ได้กองลงมาเก็บเอา ต้นมันสูงหลาย ได้เอาไม้ค้ำเอา ปลูกใส่กระถางเนาะ ปลูกใส่โถ ปลูกพอได้กินได้เล็มเนาะ ชีวิตคนอยู่ในกรุงเทพ ปลูกได้กินพอปานนี้ล่ะ บักเขือเหี่ยวเบิด ฝนบ่ตกสองมื้อ